นี่ มาเด้อ มาเด้อ มากินบักม่วงนำกัน บักม่วงเขียวใหญ่ ยายไปเล็มมาจากเหลือๆ ซุมเหลือๆ ข้างๆ ต้น ยายก็ไปเล็มมา อยู่นี่หน่วยเดียวเด้นี่ หมดจานนี่หน่วยเดียว บักม่วงเขียวใหญ่ หมดจาน หน่วยนี่โลหนึ่ง ประมาณโลหนึ่ง <laughs> หน่วยหนึ่ง กำลังเหิม กำลังเป็นตาแซ่บ มัน ยายต่อยลงมาแล้วมันแตก ยายก็เลยฟ้าวเอามาปาดกิน มันสิแบบประมาณว่า มีสามรส พอดีพอดี บ่ดัน บ่ดันทางใดทางหนึ่งนะ มันสิสามรสกลมกล่อม ส้มนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ มันหน่อยๆ ผู้มักกินจั่งซี้ เขาเจ้าก็บ่จ้ำแจ่ว คันผู้บ่มักก็เขาเจ้าก็สิจ้ำ ยายก็เทิงจ้ำเทิงบ่จ้ำ นี่ หมู่เจ้าว่า หน่วยนี่ยายสิกินเบิดเดี๋ยวนี้ทันทีบ่ หน่วยนี่ <laughs> คันแม่นหนุ่มๆ สาวๆ เขาเจ้าก็สิกินเบิดแล้ว บ่เหลือแล้วจั่งซี้ก็ได้ เบิดภายในทันที แต่จั่งยายจักสิเบิดบ่เบิดบุ ยายยังบ่ฮู้เจ้าของเลย บ่มั่นใจเจ้าของเลย ผู้เฒ่าเนาะ แข้วก็มาโฮงมาแฮงแล้ว ยำบ่แหลกปานใดดอก ยำๆ แล้วก็ลีเลียลึก แต่มันก็คิดอยาก มันส้มบ่หลายนะ มันก็พอกิน แจ่วจ้ำยาย น้ำปลาแดกใส่แจ่วน้อยๆ แจ่วผงจักหน่อย น้ำปลาแดกกับแจ่วผง กับน้ำตาลหน่อยหนึ่ง บ่ใส่หลาย เอาพอแลบๆ แซ่บๆ ดันๆ อยู่ มันตกลงมาแตกให้มัน เนื้อมันเลยเป็นบุ่มๆ อันนี้ซีกนี่มันบ่แตก มันก็สิเป็นเนื้อแข็งๆ อยู่ อันที่มันแตกมันก็สิเป็นบุ่มๆ เห็นบ่นี่ มันก็สิเป็นบุ่มๆ ผิวๆ มันเนี่ยบุ่มๆ คันแม่นให้ยายนั่งกินเบิดนี่ก็สิแปะชั่วโมงพู้นแหล้วนี่จั่งสิเบิด เบิ่งดูล่ะ จานบักใหญ่หนึ่ง เต็มจานพูนเลยแหม ให้นั่งกินเบิดนี่เป็นชั่วโมง แล้วมัน แป้งมันหลาย บักม่วงอัน กินแล้วยึงเด้อบัด อืดท้องอือลืออือลืออยู่หั่น ยึง เห็นบ่ มันบุ่ม บักใหญ่นะ ได้หักกินทีละเคิ่งเอา มันใหญ่หลาย มันหน่วยใหญ่ มาเด้อ แซ่บๆ นำยาย ส่ำนี้ล่ะ มา